ไม่เป็นไรครับสบายสบายครับสบายสบายครับ เราไปกันสบายสบายครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็นไงบ้างครับ เรื่องเรื่อง อ๋อไม่ทัน ได้ครับ สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับผม
วันนี้เราเจอกันในมาดนางแบบ
เอานี้มาเป็นมาในแบบใช่ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างคะแฟนได้มาเจอกันนะในเดินแบบ
ใช่ก็ที่จริงอดิงดีใจมากครับที่วันนี้ได้มาเดินแบบครับผมเพราะที่จริงก็เดี๋ยวเราจะเจอกันที่เอ่องานเต็มๆอีกรอบนึงแต่ว่าอันนี้เป็นเหมือนแบบ press ก่อนอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆเลย
แสดงว่าวันงานนี้คือคินมีเดินแบบด้วย
มีด้วยครับแต่ว่าคินจะเดินแบรนด์ไหนบ้างก็ต้องรอติดตามครับผม
อ่าแต่เจอกันแน่นอน
เจอกันแน่นอนครับเจอกันแน่นอน
ปกติเราแบบสไตล์ไหนคะ
หมายถึงแต่งตัวใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่จริงก็โอ้โหผมแต่งได้ทุกสไตล์เลยครับจริงๆแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ street บ้างหรือว่าบางทีก็จะเป็นแบบว่าสปอร์ตบ้างครับ อยู่ประมาณนี้ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วคือครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกหรือว่าเคยร่วมงาน
เออก็ที่จริงปีที่แล้วคินก็มีเดินครับผมแล้วก็ปีนี้ก็กลับมาเดินครับผมวันนี้รอดูเลยนะครับเดี๋ยวสับๆเลยครับปีนี้
เรียกว่าจะไปมากเลยมาดนายแบบของ
<laughs> มาในแบบใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวให้ฝากให้แฟนๆรอติดตามในใน
ครับผมก็ฝากแฟนๆนะครับผมรอติดตามคินได้นะครับที่ บี ไอ เอฟ ดับเบิลยู นะครับผมว่าคินจะเดินแบรนด์ไหนบ้างนะครับก็เดี๋ยวต้องรอติดตามครับผม
อ่ะ เราได้เจอกันมีทั้งเป็นนักนักร้องใช่ไหมแล้วก็
ครับ
วิ่งด้วยแล้วก็นายแบบด้วย
ครับผม ครับผม
แตกต่างอะไรยังไงบ้าง
เออไล่ทีละอันเลยใช่ไหมครับ
เอาเอาเอาอย่างวันนี้โฟกัสที่
ในแบบ
เดินแบบ
ได้เดินแบบก่อนใช่ไหมครับก็ เอ่อถ้าแบบตอบแบบ จริงจังเลยนะครับในแบบมันก็ต้องเหมือนมีสมาธิมากๆครับผมแล้วก็ต้องแบบ เดินแบบเราต้องแบบ keep posture แล้วต้องแบบมี posture มีสติตลอดเวลาแต่ว่าถ้าแบบไม่จริงจังเลยก็คือผมยืนแล้วผมเหงื่อออกเยอะเกินแล้วผมไม่รู้จะเช็ดยังไง
อ่าเพราะว่าชุดเชิ้ตเราก็เต็มที่ด้วย
ใช่ด้วยความที่เราเป็นนักกีฬาด้วยครับเราก็เลยจะติดเหงื่อออกง่ายอย่างสมมติเกิดผมโดนก็จะเหงื่อออกแล้วเราก็จะแบบอยู่แล้วก็ ไหลเป็นเม็ดเป็นเม็ดอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นกิมมิคของผม
แต่ว่าเราก็ต้องคิดดูเดินต่อ
ใช่เราก็ต้อง keep move เดินต่อมีสมาธิต่อห้ามแบบห้ามแบบอุ้ยไปจะเผลอไปเช็ดอย่างนี้ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นนักร้องบางทีเราก็แบบเนียนๆเช็ดได้อะไรอย่างนี้
มีกันได้
ข้อแตกต่าง
แต่ก็เท่อยู่เหมือนกัน
ใช่แต่ก็เท่อยู่ครับเราต้องมีสติมากๆเลยแบบเพราะว่าอย่างวันนี้ผมเดินคนแรกด้วยแบบเอ่อคนที่กลุ่มที่สามผมเดินคนแรกแล้วเหมือนกับว่าถ้าผม
ได้
blocking ผิดมันก็จะผิดกับทุกคนเลย
ไปต่อกัน
เพราะฉะนั้นผมก็ต้องแบบมีสติมากๆแล้วต้องนำทุกคนให้แบบไปที่ถูกใช่ ก็ที่จริงเรียกว่าโล่งมากเลยนะครับตอนแรกก็แอบกดดันนิดนึงเพราะว่าเราเดินคนแรกเลยครับแต่ว่าที่จริงก็ทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับใช่แล้ว blocking ก็ถูกเป๊ะเลยครับ
รอติดตามมากเลยแบบ
ใช่ครับก็ต้องรอติดตามในแบบ
นี่ ไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ on air เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ก็ที่ผลตอบรับผลตอบรับค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับที่ วี ที วี นะครับเพราะว่าหรือว่าถ้าอยากจะดูสดก็ทางช่องวันครับผมสี่ทุ่มสิบห้าทุกวันเสาร์
แนะนำหน่อยเดินทางของเราเป็นยังไงแล้วก็เรารับบทเป็นอะไรแฟนได้ติดตามติดตาม
ครับผมคินก็รับบทเป็นเคนนะครับผมเออในเรื่องก็จะเป็นเหมือน copywriter ครับผมไปทำงานที่บ้านบ้านหลังหนึ่งแล้วก็เรียกว่าเจอปริศนาในบ้านนู้นอาจจะเจอไปเจอเรื่องแปลกๆลึกลับให้แบบเราต้องแบบคอยแก้ไขอ่ะสุดท้ายแล้วก็แบบเออ จะเป็นเรื่องจริงๆจะเป็นยังไงต้องติดตามดูเพราะว่าเรื่องน่าสนใจจริงๆครับผมแล้วก็ location ก็จะ base ที่เชียงใหม่ครับผมเชียงใหม่เป็นหลักและอีกเรื่องที่อยากจะนำเสนอเลยของซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็คือเรียกว่าการท่องเที่ยวครับผมเพราะว่า มีสถานที่ท่องเที่ยวแบบในเชียงใหม่ที่แบบไปน่าไปเยอะมากอยากให้ทุกคนไปลองตามกันดูครับผมว่าเชียงใหม่มีอะไรบ้าง
แล้วเราไปเป็นแฟนเชียงใหม่มาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โหค่อนข้างที่จะดีใจมากๆเลยครับเพราะที่จริงเราก็คือเราแอบเห็น cutting เบาๆก่อนแต่เราไม่ได้รู้ว่าเอ้ย cutting ออกมาแล้วจะเป็นยังไงครับเราก็เลยเรียกว่าเอาพอไปเห็นจริงๆก็เรียกว่าดีใจมากๆเพราะว่าคืออย่างบางซีนเนี้ยเราเดินขึ้นเขาหลายชั่วโมงเลยอะไรเงี้ยแล้วพอออกมาเราเห็นบางซีนนั้นออกมาโอ้โหรู้สึกประทับใจที่แบบทุกคนทั้งผมทั้งทีมงานเอ่ยหรือทุกคนก็แบบตั้งใจทำออกมาแล้วก็ออกมาดีมากๆใช่
เรียกว่า อี พี หนึ่งเองอยากให้แฟนติดตามมีทั้งหมดกี่
นี่เลย
อี พี ค่ะ
ทั้งหมดสิบ อี พี ครับผม
ก็ใครที่แบบไม่เคยเห็นเล่นซีรีส์เรื่องนี้แน่นอน
ใช่ครับก็ไปติดตามกันได้ครับผมเดินทางไปที่ได้มือ
เออ เพลงค่ะ
เพลงครับก็
ค่ะแล้วยังไงบ้าง
ก็มีส่งซิงเกิลครับผมคินเพิ่งปล่อยไปครับก็จะเป็นเรียกว่าเป็นมาในธีมของ Boys Love Exclusive เอ็ม วี Series นะครับผมก็จะเป็นเรื่องราวที่ฮ่องกงครับผมของ เอ็ม วี ก็จะเป็นเรื่องราวเดียวกันครับผมก็เพลงแรกชื่อว่าแอบรักเพื่อนรักครับผมเพลงที่สองก็ชื่อว่าอยากไปเจอใกล้ๆครับผมที่เพลงแรกคินได้พี่จำทั้งสองเพลงก็เป็นพี่จำมาเล่นคู่กับคินนะครับส่วนเพลงที่สองก็มีพี่แทนแอลลาสมา featuring ด้วยครับผมแล้วก็ ใน part ของ เอ็ม วี ก็ได้พี่บอสคุโนนะครับแล้วก็มาเป็น Executive นะครับผม Direct แล้วก็ Director อีกสองคนก็คือพี่หลินกับพี่เอสครับผม
เรียกว่า เอ็ม วี นี้แฟนๆแบบว่าดิ้นกันสุดที่
ใช่ที่จริงผลตอบรับดีมากเลยนะผมรู้สึกดีใจมากๆเลยเพราะว่าต้องบอกกันว่าผมถ่าย เอ็ม วี คือเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากๆทุกคนแล้วรู้สึกว่าทีมงานทุกคนก็คือไม่เหนื่อยสุดๆเขาไม่ใช่แค่ผมหรอกเพราะว่าเราตื่นเช้ามีต้องเป็นเซตโลอะไรเงี้ยแล้วพอแบบ ผลตอบรับเขาออกมาแบบดีมากๆก็ดีใจแทนทุกคนแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนด้วย
ให้แฟนๆเป็นกำลังใจให้กับสิบล้านไวๆ
โอ้ยสาธุครับ
ล่าสุด
ครับ
เห็นนะคิดยังคะเขาทำไมเขาชอบใส่เอวลอยมากเลยเขาส่งรูปมาเห็นล่าสุดเนี่ย เอวลอยลอย
ยังรอดเหรอ
เวทีต่างๆอะไรเงี้ย
อ๋อ เขามาเอารอไปแล้ว
ที่เรา บ้างคะ
โอ้ยช่วงนี้ก็คนก็ต่างยุ่งมากเลยครับที่จริงก็ ต้องก็เรียกว่าต้องคอยถามว่าเอ้ยอยู่ไหนบางทีมาก็จะแบบถามบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงช่วงนี้ก็ยุ่งกันทั้งคู่เลยครับผม ใช่ครับแล้วคินก็ปล่อยเพลงด้วยมีละครด้วยแล้วเดี๋ยวของมาก็จะมีเพลงด้วยใช่ครับ
ในในฐานะที่เราก็เป็นสายแฟชั่นเหมือนกันคิดมาคิดจังเลยแบบแต่งน่ารักของเรามีเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ถ้า
ไหม
ก็จริงๆก็เคยอยากลองใส่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าคิดว่า
ต้องใส่คู่กันเลย
น่าจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ <laughs> น่าจะคนละสไตล์เลยครับผม
เขาต้องใส่บล็อกแบ็คอย่างนี้แล้วของคุณเป็นสายอะไรถ้าไม่บล็อกแบ็ค
ใช่ ก็ก็ไว้จูเนียร์ครับ
ก็ตามตามกันไป
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราแอบหวังว่าอาจจะมี
เฮ้ยแต่ที่จริงเนี่ยผมมีเรียกว่าโปรเจกต์นะมีโปรเจกต์ที่แบบว่าเรียกว่ากำลังจะปล่อยออกมาครับผมใช่ก็เป็นเรียกว่าเอ่อ live session ครับผม ใช่เป็น live session ของ จะเป็นใครต้องรอติดตามนะครับจะเป็นใครต้องรอติดตามนะครับ live session
spoil หน่อยป่ะ spoil หน่อยป่ะ
<laughs> ก็ผมอยากก็ตั้งใจมากครับผมแล้วผมและอีกคนหนึ่งตั้งใจถ่ายกันมากๆเลยครับผม
มีคนมาใกล้ตัวเรามีงานร่วมกันหรือเปล่า
ก็ต้องรอติดตามครับผม
ไม่ได้โทรมาแบนหรือเปล่าจริงวะหรือเปล่า
โอ้โหพูดยากเลยครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเลยครับว่าอยู่ในวงไหนหรือเปล่าอ่าแต่คิดว่าไม่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมก็จะมี live session ของเพลงเอ่อแอบรักเพื่อนรักครับผม ใช่ครับก็อยากให้คนเราติดตามลองทายดูก็ได้
มาขนาดนี้แฟนๆอยากจะแบบรู้ว่าของโลกนะ
โอ้ยอย่าดีกว่าครับผมคือลองลองทายกันดูก่อนก็ได้ว่าเป็นใครครับผมว่าไม่นานเกินรอแน่ใช่ครับ
แขกแขกมาเลย
แต่มาบอกได้เลยว่าคิดว่าเป็นใคร ใช่ครับเอาจริงๆเพราะขนาดตอนเพลงสองที่ผมทาย featuring ยังไม่มีใครทายถูกผมอาจจะแบบจะมามาเซอร์ไพรส์ทุกคนอีกรอบก็ได้ ใช่อาจจะเป็นอาเชอร์
เออรอทุกคนอาจจะแบบว่ารอช่วย
รออาเชอร์อยู่ใช่
เมื่อไหร่คะ live session นี้
ผมก็เร็วๆนี้แล้วครับผมก็เร็วๆแล้ว โอ้โห พรุ่งนี้ก็เร็วไปอ่ะพี่
อ่างั้นฝากนะติดตามที่ฝากเลยฝาก
ใช่ครับก็ฝากเอ่อฝากทุกคนด้วยนะครับผมสามารถติดตามผมได้ในทุกบทบาทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ นายแบบนะครับผมเอ่อนักกีฬานะครับนักร้องนะครับแล้วก็นักแสดงครับผมก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามทุกผลงานของผมด้วยครับผม
อย่าลืมไปต้องติดตามนะคะ
สาธุครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แซวเรื่องรักกันแหละ